โรงเจเปาฮกตั๊ว อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี ขอเชิญชวนสาธุชนแจอิ้วร่วมทำความดี ถือศีลทำจิตใจให้ผ่องใสและรับประทานเจ เนื่องในเทศกาลถือศีลกินเจ เริ่มกินเจวันที่ 20 ตุลาคม ถึงวันที่ 30 ตุลาคม 2568 กำหนดการดังนี้ วันที่ 20 เวลา 15 นาฬิกา 30 นาที ทำพิธีเชิญหุกโจ้ ณ สะพานท่าเรือพลี วันที่ 20 ถึงวันที่ 27 เวลา 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา พิธีป้ายฉ่ำ วันที่ 21 ถึงวันที่ 27 เวลา 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา พิธีเดินธูป วันที่ 21 ถึงวันที่ 29 เวลา 4 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา พิธีสวดมนต์เช้า วันที่ 28 เวลา 9 นาฬิกา ทำบุญพระสงฆ์ไทยเก้ารูป เวลา 15 นาฬิกา พิธีเดินธูป เวลา 17 นาฬิกา 30 นาที พิธีลอยกระทง วันที่ 29 เวลา 12 นาฬิกา ทำพิธีสวดมนต์ใหญ่ วันที่ 30 เวลา 5 นาฬิกา ทำพิธีส่งหุกโจ้ ณ สะพานท่าเรือพลี จึงขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันถือศีลกินเจสร้างแต่ความดี ได้บุญกุศลอย่างมากมาย และมีร่างกายที่แข็งแรง สุขภาพสมบูรณ์ครับ